อยากได้ตังค์มีเยอะแล้ว
อืมกูมีกระเป๋าเบฟกูพอแล้ว
จะตบหัวรูปหลังอ่ะก็คือแบบชนแล้วจะจ่ายตังค์อ่ะเห็นเห็น
กูมีปลาหวานอ่ะมึงเอาปะสัตว์
เดี๋ยวกูจะลำด้วยปลาหวานด้วยถุงนึงอ่ะเอาดิ
เออไอสัตว์ไม่รู้เรื่องนะมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตบ
มาส้มมิวสิก
มาซอมีแซกแล้วนะมึงไอ้เหี้ย
คำซื้อมีซอ
ไอ้เหี้ยก้อนหายกะไปกะไอ้เหี้ยก้อนไปกะ
เอ้ยกระโปรงมาอยู่กระโปรงมาอยู่กูปรับภาพเลยหมุนไปเลยเพื่อนเขาว่างั้นไปเลยน้องเขาว่า
ปรับภาพแล้วหมุนแล้วไป
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
พิมพ์มาหน้าหน้าแล้วก็จุดๆแล้วก็พิมพ์มาหน้าอีกรอบนึงก็จุดๆคืออะไรของแกวะ
รัก
ยาวอ่อนนี่เหี้ยแหละ
ถ้าเจอพี่ก๊อตนะผมอยากให้แกเคี้ยวฝรั่งแกมีฟันเคี้ยวป่ะพี่ก๊อต
น้องน้องน้องฝรั่งลูกหนึ่งพี่อยู่ได้ทั้งวัน
ไอ้เหี้ยเจสวันจันทร์หนีเอาไปหนึ่งล้านเท่าไหร่แล้วไทย
เพื่อนก็กูลามึงไว้แล้วเพื่อนกูไปธุระกับแม่กูทุกทุกวันจันทร์มันจะพูด
มึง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 ตอแหลขอร้อง
ลาทุกวันกูลาทุกวันเพื่อน
มึงหยุดเป็นพี่
ตลอด
โอ้ย
ลาตลอดวันจันทร์อ่ะบอกตลอด
ไอ้เหี้ยวันจันทร์แล้วแจ็คมาคนอื่นมาเจ๊
เว้ยเหี้ยปล่อยกูรันคนเดียวเลยไงวันจันทร์อ่ะมึงมีธุระอะไรวันจันทร์บอกกูได้มึงมีธุระอะไรอ่ะ
แล้วมึงมีธุระ ถามหน่อยเนี่ยถ้ามึงธุระจริงมึงต้องพูดได้
เออไป
ไปไง
ไปเก็บใบท่อมไงเอาไปกิน
ไปไหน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 
เก็บใบท่อมทุกวันจันทร์
ทำเหี้ยอะไรมึงก็รู้อยู่แล้วมึงก็ถามให้กูพูดทำไม
ไปไหน
มึง
มึงไปไหน
หนึ่งไปเอาใบ
เอออ่ะใช่ไหม
ไม่เอาไม่ได้เอาใบเอาไปไปข้างนอก
เออก็พูดมาดิเออเออเออเฮียอะไร
ทำอะไร
มีเมียไหมมีเมียแล้ว
ไม่มีไม่มี
อ่ะถ้าถ้าพูดกันตรงๆอ่ะแบบว่าอันนี้
ไม่เกี่ยวผู้หญิงอ่ะอ่ะกูไปเอากู
ไปซื้อยาหลังราม
ไปเอากัญชาเหี้ย
แล้วมันเกี่ยว
ไปกินข้าวกับข้างนอกด้วย
มึงกินข้าวกับใครมึงกินข้าวกับใคร
ข้าวกับพ่อแม่นี่แหละ
เฮ้ยอย่าตอแหลไอ้เหี้ย
แล้วก็ไปวันจันทร์กูก็ต้องไปส่งน้องด้วยไง
เวลาพี่ เวลาพี่ไปกินข้าวกับสาวเวลาพี่ยิ้มแบบตอนมองหน้ากันนี่เลยยิ้มอ่ะฟันไหม
เห็นเลย
เม้มแหละ
อย่าเป็นยาอ่อนเถอะไอ้เหี้ยไม่มี
เดี๋ยวกูจะไปร้านพัดยาอะไรเจ็ดถ้ามึงไม่ออกมาหากูนะ
ไอ้เหี้ยจุกอะไรไอ้เหี้ยจุกกลับไปสันดานเดิมอีกแล้วไอ้เหี้ยจุกกลับไปสันดานเดิม
ไอ้ออย
แต่มาแล้วพี่แต่มาแล้วนะขวาล่างขึ้นแล้วนะ
กลับไปสันดานเดิมอีกแล้วไอ้เหี้ยจุกอะกลับไปกะ
ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊กูรู้มึงจากรู้จักไอ้ออย
ออยไหนอีก
ไอ้ออยพัทยาไงพี่กูเห็น
ออยไหนอีกอ๋อรู้จักเพื่อน
ก็มีพี่ก็พี่ก็
เองแหละ
แปดครับพี่
มาแล้วครับพี่มาแล้ว
เป็นมีคนเรียกพี่แป๊บ
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เรียกพี่เรียกแจ็คกี้
เอาเรียกพี่
อะไรมาแล้วเพื่อนเนี่ยตัวนี้แหละที่มันชนไหนไหนไหนใช่ไหมน้อง
ได้ขับมีเรื่องอะไรหรือรู้แล้วใช่ไหมว่าเรื่องอะไร
รู้รู้ครับรู้ครับรู้
เออไม่ต้องเล่านะ
อ้าว
ก็คือฝั่งฝั่งผมวันนั้นคือผมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับผมก็โพสต์ทวิตถามเลขกระเป๋าโพสต์ขอโทษแล้วผมก็จะพาน้องไปขอโทษแล้วครับตอนนั้นน้องไม่มีโทรศัพท์ครับผมอ่าทางไนท์ก็บอกว่างั้นเดี๋ยวจบ story ค่อยคุยกันครับคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละครับ
โอเคก็จบแล้วใช่ไหมวันนี้
อ่าแต่พาคนอื่นมาที่ไม่ใช่คนนี้นี่
ไม่ไม่ครับยังไม่ได้พาไปครับผมคือตอนนั้นไนท์บอกว่าเดี๋ยวจบ story ค่อยคุยกันครับผมผมก็เลยว่าอ่าโอเคครับเพราะว่าตอนนั้นผมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจผมก็โพสต์ทวิตขอโทษแล้วก็อ่าไนท์เรียกกระเป๋าอะไรครับอย่างเงี้ยไนท์ก็บอกไม่ไม่ต้องไม่อยากได้เงินที่โพสต์ทวิตนะครับ ประมาณนี้
คือคือผมจะบอกว่าน้องผมเนี่ยต้องการเจ้าตัวที่ชนมาขอโทษครับทำไมไม่มาขอโทษครับทั้งที่เป็นคนชนแล้วทำไมต้องให้คนอื่นมาขอโทษทั้งทั้งที่ตัวเองทำผิดครับประมาณเนี้ยไม่มีความรับผิดชอบนะครับในการชนอ่ะ
อ่าเดี๋ยวให้ทางเจ้าตัวพูดนะครับ ผมจะพาเจ้าตัวไปแล้วครับอ่าเจ้าตัวพูดเลย
พูดดิ ดังๆพูดดังๆเลย
แต่ว่าพี่เขาบอกว่ารอคุยหลังจบ story
ซาดิกาดิกาดิโก
ขอโทษก่อนมันก็ไม่ไม่เสียหายหรอกนะเว้ยแค่คำขอโทษครับอะไรเงี้ย
นั่นแหละครับ ผมจะไปแล้วครับ แต่พี่บอกว่า
แล้วจะไปแล้วคือจังหวะชนนี่มันขอโทษไม่ได้เลยเหรอจะเถียงทำไมนี่พูดด้วยดีๆ
แจ็คเอาเพื่อนแจ็คเอา
อืม
เพื่อนแจ็ค
น้องผมขี่มอเตอร์ไซค์ก็ถูกเลน
ไม่ไม่ครับก็คือจังหวะชนอ่ะผมไม่ผมไม่เห็นเขาเลยครับ ผมเพิ่งมารู้อีกทีก็คือตอนที่เขาโพสต์ทวิตครับแล้วผมก็จะไปขอโทษแล้วแต่ว่า
ชนมึงแล้วจะให้เงินมึง
ตอนนั้นผมไม่มีโทรศัพท์ผมก็เลยไปบอกพี่ว่าเออพี่ขอยืมโทรศัพท์หน่อยอะไรแบบเนี้ยครับ
เออแต่ตอนที่ผมโพสต์ทวิตไปผมไม่ได้บอกนะว่ารถอะไรแล้วรู้ได้ไงว่าเป็นคนคนเอ้ยเป็นคุณที่ชน ผมแค่พิมพ์เป็นโพสต์ทวิตไปว่าเรลิเปอร์คนที่ขับรถชนทำไมไม่คิดจะกลับมาขอโทษหน่อยหรอ
อ่า อ่า นี่ผมขอเล่าต่อนะ อ่า พอ พอ พอในโพสต์ทวิตใช่ไหม ผมก็ไปขึ้นวอลรถถามว่าใครชน แล้วน้องผมที่ขับ เอส สิบห้า มันก็บอกว่าผมผ่านบ้าน เจ เค พี่แต่ผมภาพไม่ตรงไม่รู้ว่าชนหรือเปล่า ผมก็เลยออกตัวโพสต์ทวิตไปก่อน แล้วผมก็บอกนายว่าเดี๋ยวผมพาน้องไปขอโทษนะครับ นายก็บอกว่าเดี๋ยวรอจบ story ก่อนค่อยคุยกัน ผมก็ถามเลขกระเป๋าแล้วก็ขอโทษไปก่อนล่วงหน้าแล้วผมก็จะพาน้องไปขอโทษแล้วครับ
อันนี้ที่ขอเลขกระเป๋าคิดว่านายเป็นคนหน้าเงินใช่ไหมหรือว่าอะไร
ไม่คือ
พูดไป
คือผมไม่ได้คิดว่านายเป็นคนหน้าเงินหรือว่าอะไรครับ แค่จะเอ่อเป็นค่าเสียหายเล็กๆน้อยๆครับผม
พูดไปน้อง
เงินมันคิดว่ามันรักษาผมได้เหรอครับ แบบสิ่งที่ผมเจ็บอะแบบผมล้มนะ
อีกสักครู่
ถ้าผมกระแทกพื้นนะ
ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน
การเป็นรุ่นใหญ่ต้องพูดคำนี้ไป
ขอให้ผู้เล่นทุกท่าน อยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
งั้นตอนนี้ นายอยากให้ผมรับผิดชอบยังไงครับ
โอนะโอนะพี่โออยู่เนาะ
ไปคิดดู
ยังไงดีพี่ <laughs> คิดไม่ออก
อืม
เอ้ยมึงปากแตกด้วยเนี่ยไหน
จริงครับพี่เธอนายปากแตกแตกได้วันนั้นนะ
อยู่มาสิบแปดปีน้องกูไม่เคยปากแตก
อ๋อ
ออกไม่เคยมีแผลหัวเข่าไม่เคยด้าน
พี่ชอบไงดีพี่ไทยห้าสิบใบสามสิบล้านเรียกเงินไม่ได้
อ่ะนายอยากให้ทางเลสรับผิดชอบยังไงครับทางนั้น
มึงถามน้องก่อนไหมไอ้ไดคนที่เขาแข่งอีสปอร์ตอ่ะมึงถามก่อนไหมไอ้เหี้ยมึงจะห้าสิบใบถามสิบล้านอย่างเดียวเลยไงเฮ้ยแต่แต่ได้บทน้องได้บทน้องถามไอ้แจ็คเนี่ยบ่อยแจ็คอ่ะ
พี่พี่แจ็คว่าไงดีครับพี่
เรียกตังค์ก็ไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยช่วงนี้พวกกูทำไงดีวะ
ใช่
อืมทำอะไรก็ไม่ได้ด้วยตีอย่างเดียว
เหี้ยเรียกตังค์ก็ไม่ได้ด้วยดิ
เอาจริงเออ
เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กันวันหลังก็ได้เรื่องเนี้ยติดไว้ก่อนแล้วกัน
อืม
แหมช่วงนี้ in love แค่นั้นแหละ
เออ
โอโอโอเคครับโอเคครับพี่
ขับรถอะระวังด้วย
ครับ
มันรวย
ขอโทษด้วยนะครับ
มันรวยจัดนี่หว่าเดี๋ยวรอหลังสามเดือนเดี๋ยวค่อย
ไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วง
รียกา
เออจริงเพื่อน
มันรวยจัด
เหี้ยอะไรไม่ได้เป็นบอกเลย
อ้าวไอ้เฮียเอกก็เหมือนมึงรักเขาแต่เขาไม่รักมึงอะ
โอเค
get ไหมไหนไหนนี่แหละรุ่นใหญ่ที่แท้จริง เต๋ยมาคันไหนไปคันนั้นเต๋ยขอร้องเต๋ยไป
แบบพี่
ขอรันได้ไหมล่ะคันเนี้ย
คอมช้า
เพื่อน
เหี้ยคอมช้าเหี้ย
ยืนแบบไอ้เหี้ยนี่ยืนจ่อเลยนะยืนจ่อก่อนเพื่อนเลยนะไอ้เหี้ยแต่ไม่ทันชาวโลกเขาไอ้เหี้ย
ควยมัวแต่มัวแต่นี่ไงไอ้เหี้ยมัวแต่เบิกไงไอ้สัตว์เหี้ย